วันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2022 หัวข้อ เราเป็น ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมลูกาบทที่ 22 ข้อ 66 ก ข้อ 67 ถึง 71 กล่าวว่า พอรุ่งเช้าพวกผู้ใหญ่ของประชาชนกับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมจารย์ก็มาประชุมกันพูดว่าถ้าเจ้าเป็นพระคริสต์ก็จงบอกเราแต่พระองค์ทรงตอบเขาว่าถึงเราบอกพวกท่านท่านก็ไม่เชื่อ และถึงเราถามท่านท่านก็ไม่ตอบเราอย่างไรก็ตามตั้งแต่นี้ไปบุตรมนุษย์จะนั่งด้านขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพพวกเขาทุกคนจึงถามว่าเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าหรือ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าก็ท่านพูดแล้วว่าเราเป็น พวกเขาจึงพูดว่าเราต้องการพยานอะไรอีกเพราะว่าเราได้ยินจากปากของเขาเองแล้ว สำหรับคนที่พูดภาษาอังกฤษการตอบคำถามของพระเยซูฟังดูเหมือนเป็นการเลี่ยงประเด็น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าภาษาต่างๆจะมีวิธีการตอบว่าใช่หรือไม่ใช่แตกต่างกันออกไปไม่ใช่ทุกคนจะตอบด้วยคำพูดตรงๆคำเดียวแต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมีมากกว่านี้ การสนทนานี้มาถึงจุดสุดยอดเมื่อคนเหล่านั้นถามว่าเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าหรือและพระเยซูตรัสตอบว่าก็ท่านพูดแล้วว่าเราเป็น จงให้ความสนใจกับสองคำสุดท้าย สองคำนี้เป็นการแปลความหมายพระนามของพระเจ้าในภาษากรีกคือคำว่าเราเป็นซึ่งพระคัมภีร์ของเราหลายฉบับแปลเป็นคำว่ายาเวหรือองค์พระผู้เป็นเจ้า ชาวยิวที่เคร่งครัดจะไม่เอ่ยพระนามนี้ออกมาดังๆหลักไวยากรณ์ภาษากรีกจะช่วยคุณหลีกเลี่ยงการเอ่ยพระนามนี้ถ้าคุณอยากหลีกเลี่ยงจริงๆแต่พระเยซูไม่ต้องการหลีกเลี่ยงพระองค์ตรัสออกมาตรงๆถ้าถ่ายทอดคำตรัสของพระองค์จะพบว่าพระเยซูไม่ได้เพียงแค่ตอบเขาว่าใช่แต่พระองค์ตรัสอ้างว่าพระองค์เป็นพระเจ้า มิน่าล่ะคนเหล่านั้นจึงไม่พอใจอย่างมาก ณ จุดนี้มีความชัดเจนมาก พระเยซูทรงอ้างว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เป็นองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล พระผู้ช่วยให้รอดของประชากรของพระองค์ คนเหล่านั้นจะตอบสนองอย่างไร พวกเราจะตอบสนองอย่างไร พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าตามที่พระองค์ตรัสจริงหรือ ถ้าจริง พระเจ้าก็ทรงรักคุณอย่างมาก จนพระองค์เสด็จมาหาคุณในสภาพของมนุษย์ เพื่อสละชีวิตของพระองค์เพื่อคุณบนกางเขนที่น่าอับอาย และทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อคุณทุกคน พระเจ้าทรงกระทำสิ่งเหล่านี้ด้วยพระองค์เอง ไม่ใช่ทูตสวรรค์ ไม่ใช่มนุษย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นพระเจ้า คุณจะตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไร คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์เชื่อ โปรดเสริมความเชื่อวางใจในพระองค์ของข้าพระองค์ให้แข็งแกร่งด้วยเถิด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน